พื้นที่มีไม่มาก แต่อยากทานผักปลอดสารพิษ กุยช่ายก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกง่าย จะปลูกลงดิน ปลูกลงกระถางก็ได้ทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าต้องมีแสงแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นี่อยู่ในกระถางริมบ้านค่ะ ใช้พื้นที่แค่ทางเท้านะคะ ใส่กระถางก็จะไม่เกะกะทางเดินค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามาชม ต้นกุยช่าย ปลูกครั้งเดียว ขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบ ไปชมกันเลยค่ะ นี่คือต้นกุยช่าย อายุประมาณหนึ่งปี ซึ่งเหมาะกับการนำไปขยายพันธุ์นะคะ ถอนขึ้นมาจากกระถาง นี่ค่ะ จะมีหัวอยู่ใต้ดิน ย่าย่าปลูกใส่กระถางไว้ริมบ้านนะคะ เพราะพื้นที่น้อย ผักกุยช่าย ทานได้ตลอดทั้งปี เพราะเขาแตกยอดใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ พอดีมีเพื่อนๆสั่งกันมานะคะ สั่งต้นพันธุ์มา จึงถอนต้นพันธุ์ เดี๋ยวส่งไปให้เพื่อนๆค่ะ และย่าย่าก็จะขยายพันธุ์ต่อด้วย เราจะปลูกกุยช่ายเป็นพืชผักสวนครัวไว้ทานเองในบ้าน ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะคะ เพราะกุยช่ายเป็นผักที่ปลอดสารพิษค่ะ นี้อายุเขาประมาณหนึ่งปีนะคะ เขาเริ่มแตกเป็นสองหน่อ อ่าบ้างก็สามหน่อ นี่คือกุยช่ายวัยที่สมควรนำไปขยายพันธุ์ต่อค่ะ เพราะอายุไม่เยอะเกินไป กำลังแตกกออย่างนี้เหมาะทีเดียวนะคะ กุยช่ายในกระถางนี้ อัดแน่นมากค่ะ นี่อย่างนี้ลำต้นจะไม่โตนะคะ จะผอม เพราะพื้นที่แคบ เดี๋ยวยาย่าจะดึงให้ดูนะคะ อ่า รากเต็มเลย รากเดินดีนะคะ แบบนี้ถ้าเราดึงมาดูแล้วมีรากขาวๆอยู่บ้าง แสดงรากกำลังเดินดี ต้นกำลังโตค่ะ แต่พื้นที่แน่นเกินไป เดี๋ยวยาย่าจะแยกเขาออกนะคะ เพื่อไปปลูกที่กระถางใหม่ อย่างนี้แน่นแล้วนะคะ ต้องเอาออก กุยช่ายเวลาเราปลูกในดิน ต้นจะโตกว่าในกระถาง เพราะว่าในดินจะมีพื้นที่ที่กว้างกว่าค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่เราก็เลือกที่จะปลูกในกระถางนะคะ ดูแลง่าย ไม่มี ไม่มีศัตรูพืชเลยค่ะ มีแต่หอยบ้างนะคะ ครั้งนานๆครั้งก็จะเจอสักตัวหนึ่ง เราก็เก็บออกไป แยกออกมาดูนะคะ บางหัวก็จะมีสองต้น บางหัวก็จะมีสามต้น เพราะกุยช่ายอายุประมาณหนึ่งปี จะเป็นรุ่นที่กำลังแตกกอ แตกหน่อ เหมือนกับเป็นช่วงวัยเจริญพันธุ์นั่นเองค่ะ ล้างดินหน่อยค่ะ จะมองเห็นต้นกุยช่ายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อ่า สองต้นนี้นะคะ มาจากหัวเดียวกันนะคะ เขากำลังแตกกอ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ กำลังแตกกอ ต้นกุยช่ายที่เพิ่งถอนมาสดๆ เราจะไม่ตัดใบออกก็ได้ หรือจะตัดใบก็ได้นะคะ ก่อนนำไปปลูกใหม่ แต่ย่าตัดใบออกค่ะ เวลาตัดใบนะคะ ก็กะขึ้นมาจากรากนะคะ ก็ประมาณสองนิ้ว สองนิ้วไม้บรรทัดนะคะ และตัดออกส่วนใบก็เก็บไปทำอาหารค่ะ ส่วนรากนั้น ถ้าถอนสดๆอย่างนี้เราไม่ตัดก็ได้นะคะ หรือเราจะเล็มรากอีกก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ กุยช่ายเป็นพืชที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แม้เราจะไม่มีประสบการณ์ เป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดค่ะ เดี๋ยวย่าๆจะตัดรากให้เพื่อนๆดูนะคะ หากว่าเราต้องการตัดรากตัดประมาณไหน อ่า ทีนี้นะคะ สมมติว่าเราจะตัดรากออก ก็ตัดออกประมาณนี้นะคะ เล็มราก พอเราเล็มรากนะคะ รากเขาจะงอกใหม่ เมื่อเราปลูกลงในดินแล้วนะคะ รากก็จะออกมาใหม่ หรือไม่เล็มรากก็ได้ ที่เหลือนี้จะไม่เอารากออกแล้วค่ะ จะนำไปปลูกเลย เดี๋ยวย่าๆปลูกลงกระถาง สองกระถางให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ กุยช่ายเป็นพืชที่ชอบดินร่วนซุย นี่ย่าๆใช้ดินเก่านิดนึงตรงนี้นะคะ พอดินในกระบะนี้ไม่รื้อแล้วค่ะ <laughs> ใช้ใช้รวมๆกันไปได้ค่ะ ใช้ดินเก่าที่มีอยู่แล้วผสมดินใหม่นะคะ ดินพร้อมปลูก อันนี้คือดินพร้อมปลูก เพิ่มดินใหม่ไปนิดนึงค่ะ เท่าที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่ปุ๋ยคอกลงไปสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ กับดินใหม่ที่เพิ่งใส่ลงไปกับปุ๋ยคอกที่ใส่ลงไปหนึ่งต่อหนึ่งส่วนดินเก่าที่อยู่ก้นกระบะนั้นเขาก็มีส่วนผสมของเขาอยู่แล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะ เพื่อเพิ่มความโปร่งและการระบายน้ำที่ดีนะคะ ใส่ส่วนผสมของดินปลูกลงไปเลย นำต้นพันธุ์ลงปลูก โดยใช้นิ้วเจาะรูนะคะ เจาะเป็นช่องเล็กๆ แล้วใส่ต้นพันธุ์ลงไปเลย ปลูกแบบธรรมดาธรรมดาค่ะ เราจะได้ต้นกุยช่ายที่ปลูกใหม่สองกระถางนะคะ นำไปรดน้ำค่ะ ครั้งแรกรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ให้น้ำแช่อยู่ในกระถาง เพราะว่าวัสดุในกระถางแห้งนะคะ ทั้งมะพร้าวสับและดิน ให้เขาอุ้มน้ำไว้เต็มที่ และเดี๋ยวนำไปวางไว้กับเพื่อนๆ สองกระถางใหม่นะคะ รวมกับกระถางอื่นๆที่ปลูกไว้วันก่อน กุยช่ายชอบดินชุ่มชื้นที่มีความร่วนซุย รดน้ำวันละสองครั้งนะคะ ต้นกุยช่ายของเราก็จะเติบโตได้รวดเร็วค่ะ ให้ปุ๋ยคอกเดือนละหนึ่งครั้ง เท่านี้แหละค่ะ การดูแลไม่ยากเลย แต่ต้องมีแสงแดดอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มปลูกใหม่ประมาณ สี่ห้า เดือน ก็ตัดใบกุยช่ายไปทำอาหารได้แล้วค่ะ นี่คือกุยช่ายจากสวนเราเองนะคะ อ่า บางภาพตรงนี้อาจจะดูมืดนะคะ เพราะย่าย่าตัดตอนหัวรุ่งค่ะ มีแสงตะเกียงที่เป็นไฟฉายอยู่ที่หัวนะคะ ในภาพนี้จึงดูมืดไปหน่อย ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย